นั่นน่ะดิกูก็อยากรู้เหมือนกัน
ข้อดีข้อหนึ่งที่พี่ลืมพูดก็คือว่า
ไปเอามา7หมดแล้วเอาไว้ให้มัน
กูนั่งงอมเลย
มึงรู้ปะ
เฮีย
งงว่าหาย
แม้กระทั่ง แบบมันลง stream ไปแล้วอ่ะมัน ก็จะไปอยู่กับสมมติไอ้ดุกดิก stream อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไปอยู่กับดุกดิกตลอดอ่ะแล้วให้ดุกดิก stream อ่ะเพื่อให้คนดูอ่ะไปดูดุกดิกเยอะๆอ่ะแล้วให้ดุกดิกได้เงินอ่ะโดยที่ตัวเองไม่ stream อ่ะมึงคิดเอาว่ะเอากูพูดจริงๆนะเรื่องจริงนะล่าสุดก็อยู่กับดุกดิกอยู่กับจอยใคร stream มันไปหาหมดอ่ะจริง
ต่อมาพี่เปา
ครับพี่
คุยต่อไหมหรือว่าละ
ก็
ดีจัด
มันก็จะเหลือแค่เรื่องนี่แหละพี่เรื่อ
เฮ้ย แต่ภาพ
ง stream นี่แหละพี่คือแบบเขาว่าบางทีอ่ะไอ้ต้ออย่างเงี้ย มันลง stream ไปแล้วอ่ะ
ครับ
แต่มันก็จะเช็คน้องๆว่าน้องๆคนไหน stream อยู่อ่ะมันก็จะเข้าไปอยู่ด้วยนะ
อืมอืม
เหมือนเรียกคนดูให้อ่ะเมื่อเช้าเงี้ยคนดูไอ้ดุกดิกอ่ะ300 เลยนะพี่
อืมอืม อ่าใช่ใช่เมื่อเช้าผมเห็นอยู่
เพราะอยู่กับ
ผมก็ขึ้นเดี๋ยวผมห้า
อยู่กับไอ้ต๊ออยู่กับใครอะไรอย่างเงี้ยคนดูมันขึ้นเพราะว่าคนดูมาดูไอ้ต๊อด้วยไงแต่ต๊อแบบยอมแบบไม่ stream อ่ะเพื่อให้น้องๆได้รายได้แทนอ่ะ
จริงจริงสุดยอด
อันนี้คือเรื่องที่แบบ พี่รู้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำได้ไงวะ
แต่เมื่อกี้ตอนเห็นแบบคนขาดสองคนแกรับคนรวยๆนะผม
แล้วมันก็พูดกับมันแล้วมันก็พูดกับผมตลอดว่าพี่ถ้าผมจะรับคนตอนเนี้ยผมจะรับคนมีปืนเท่านั้นขอ
ผ่านไอ้ข้างหลัง
MK ขอ MK2 ปืน4 MK2 เท่านั้นผมต้องการปืน แม่งพูดเรื่องไอ้ยกออกอ่ะไม่รู้กี่รอบผมนั่งฟังมันอ่ะ
3%ใช่ มันเสียดายเอาตรง
วนมาอยู่เรื่องเสียดายปืนเสียดายปืนอ่ะเสียดายปืนอ่ะ คนที่มีปืนก็โดนแดงบ้างโดนรีตัวบ้างโดนที่อะไรบ้าง
ๆใช่ ยกหยินเนาะแต่ละคน
timing คือ คุยแล้วยาวพี่เราเสีย timing ไปเยอะมากพี่ตั้งแต่ e-sport
เออไอ้หลุยอีกชุดนั้น
ตั้งแต่ e-sport โดนแดงก็เยอะ คือคุยยิ่งคุยยิ่งหงุดหงิดอะพี่คือมันบอกกับว่าแบบเหมือนตอนนี้มันเป็นกรรมอะที่เราต้องชดใช้อะที่เราต้องเจออะพี่
ใช่ใช่ทุกคนพร้อมกู้กับมันนะ
ใช่
ตอนนี้ทุกคนพร้อมกู้กับมันนะหมายความว่า
เรามันต้องกอบกู้มาได้อะว่าเราต้องรู้ว่าช่วงนี้เราอยู่
ใช่ใช่ แล้วก็ต้อง
ใช่
อดทนให้เป็น
ใช่
อืม
เราอย่าไปแบบเสียแบบโง่ๆพี่รู้ป่ะผมแบบเสียไปแล้วอ่ะ 10M อ่ะกับที่เรื่องที่ผมไม่ได้ทำอ่ะจนทั้งตัวเนี่ยตอนนี้ทุกวันนี้ผมเหลือเงิน200,000อ่ะผมเสียไป
อืม อืม
10M กับแบบค่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ10 ล้านแบบงงๆอ่ะแล้วผมก็ไม่มีอ่ะผมเหลือแค่200,000เองอ่ะตอนเนี้ย
อืม พี่ไอ้คันนี้ไปขายไหมไอ้คันที่เราไปคันขาวอ่ะเอาไอ้
อะไรพี่ ค่าไหนพี่
นั่นน่ะ
ไม่ผมมีไวเบอยู่เดี๋ยวผมค่อยขายพี่
ที่เราไป อ๋อโอเคแต่ก็จริงพี่ไม่น่าเสีย
ใช่ครับใช่ใช่
ช็อต ผมก็สุดวิสัยด้วยแหละแต่ก็เข้าใจว่ามันก็แบบจังหวะ
จังหวะพี่
จังหวะเขาไม่รับขอโทษอยู่แล้วตอนเนี้ยเขาเอาแต่เงิน
มึงก็อย่าคราวเนี้ยถ้าเขารู้ว่าเอาแต่เงินอ่ะอย่าไปแหลมใส่เขาเงิน15 ล้านอ่ะมันถามเลยอ่ะมันพูดกับผมอ่ะพี่เงิน15ล้านอ่ะแปลงเป็นเกาะได้กี่ตัวแปลงเป็น
ชัวร์
AE ได้กี่อันแปลงเป็นกระสุนได้เท่าไหร่มันพูดกับผมอยู่อย่างนั้นอ่ะ
โอ้ ใช่ใช่เมื่อวาน
เป็นสิบสิบรอบอ่ะ คือมัน
คือ feel เหมือนแบบตอนมันวางเป้าไว้ข้างหน้าน่ะแล้วพอมันแบบมีอะไรชะงักปุ๊บมันก็แบบไอ้เหี้ยกูต้อง loss อะไรไปเท่าไหร่วะเออใช่
ไม่ มันมีระหว่างทางไง มันระหว่างทางแล้วมันเสียดายตังค์พี่เงินมันก็ไม่มีหนี้เราก็มี
ใช่ใช่แทน จริงจริง เป้าหมายชัดไงตอนนี้เป้าหมายชัดจัดเลยแต่แค่แบบพอมันมีอะไรมาสะดุดปุ๊บอ้าวเฮ้ยกูต้องเสียไอ้กูเสียเวลาไปเท่าไหร่วะเนี่ยอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วมันก็ไม่นอนไงมันก็เฟลไงมันก็แบบ
อ่ะอย่าง
มันก็จริงจังไงเออ
เมื่อเช้าต่อให้มันเสียนะเมื่อเช้าเห็นแบบเขาไปคราฟของกันแบบรวยๆตอนก็เอาของไปให้คราฟรวยๆนะ คือเกาะอะไรนะ
ก็ใช่ไง
ถุงห่อถุงโอ้โหใครใครอย่าคิดว่ามันไปนอนโอ้โหแม่งทำ
ก็ใช่ไง ก็อย่างที่บอกไงพี่มันจะ stream
หลังบ้านรัวๆเลย
อันนี้ผมเห็นพี่ตอนตั้งแต่ผมเข้ามายันตอนเนี้ย
ก็ใช่ไง ก็ผม
ใช่ใช่
ถึงบอกไงว่ามันจะ stream ก็ได้แต่มันไม่ stream ไงเพราะถ้า stream อ่ะมันเกิดอะไรขึ้นคนดูน้องจะไม่มี
จริงจริง
ไปดูมันหมด
จริงจริง
เออมันก็เลยไม่ stream ซะ อย่างเงี้ย แบบ ผลประโยชน์ผลอะไรที่ได้มามันก็
เอ้ยไอ้นี่
ให้น้องๆมีรายได้อย่างเงี้ย
เทียมีใครที่แบบเฟียวๆบ้างปะ
ใช่ใช่
เข้าฮิโรชิหมดแล้วครับพี่
ผมก็สง
อ่ะพี่เปาเดี๋ยวผม
ฮะ
ก็ตอนนี้
ไปซ้อมก่อนพี่เดี๋ยว
เออไปเลยพี่ไปเลยพี่
ที่สองครับ
708 ล็อตแล้วครับที่เข้าฮิโรชิไปอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวที่สอง ไปซ้อม
ก็มันจะมีปืนสี่ MK2 อยู่คนนึงลงไปคุมเทียร์ดาวทาวแล้วครับพี่มันไม่ได้เล่นที่นี่
พวกสี่โอ้ไปคุมดาวทาวเลยเหรอชื่ออะไรวะ
ไมตี้ครับ
ใช่ไอ้ดุกดิกอะไอ้ตอนก็พูดว่าแบบมาไปอยู่แป๊บเดียวเงินเดือนได้ต้องเงิน
ไม่อยากมาอยู่นี่บ้างเหรอ
น้องมันอ่ะพี่ที่ดาวทาวเป็นแบบมันอยากเล่นกับน้องๆมันด้วยมันลงไปคุม
ได้เงินต้อง 9,000 อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไอ้ดุกดิกก็ไม่มี
แล้วก็ดักกี้ก็พักแล้วครับ
อ่ะดักกี้ไปทำประเทศเองใช่ไหม
ใช่ครับดักกี้พักแล้วแล้วก็ มีบวกสี่ MK2 3คนเข้าฮิโรชิหมดเลยครับ
แม้กระทั่งกูมันก็ทำให้กู
เวทไมค์
เอาตรงแม้กระทั่งกูมันก็ทำให้กู จริง มันเคยไปไหนที่ไหนอะเอา มันเคยออกจากบ้านเหรอ
แดมพักครับแดมไปเล่น
มันเคย มามันมาหาพี่โลงสีเหรอมันเคยมาหาพี่โคราชเหรอ
เมเปิลสตอ
แม้กระทั่งกูมันก็ทำเพื่อกู ใช่ดุกดิกเพิ่ง stream เพราะตอสั่งใช่ ก็ไปดูน้องก็เยอะ ใช่ เมื่อวานพี่ก็ตี 3ตี 4พี่ก็เห็นมันไปเล่นมันไปเต้นมันไปอะไรกันก็ดูอยู่ก็มันก็เล่นกับดุกดิกกันแหละ มันจะปั้นไอ้ดุกดิก เพราะคนเราอะมันแบบ มันเกิดมามันมีโอกาสไม่เท่ากันเว้ยแชทพี่จะบอกให้ คนไม่มีคือไม่มีไง ถูกไหมเราคุยกันตรงๆคนไม่มีคือคนไม่มีไง แต่ถ้าสมมติว่ามันมีช่องทางให้มีตังค์ได้อะก็ทำไง ไม่มีคือไม่มีจริงนะมึง
แต่ว่า
ฮัลโหลครับพี่พอจะมีมอไซค์สักคันไหมครับเผื่อ
เหมือนอยากพักมั้ง ไม่ก็รอต่อ
ไม่มีไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับ
ยืมใช้หน่อยได้ไหม ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ลงดาวไปค่อนข้างเยอะครับพี่พวกตัวปืน ปืนบอกสาม
มันไม่นอนมันนอนที่ไหนล่ะมันไม่นอน
มันมีมรดกตกทอดไหมครับ
มันไม่นอน
ไม่น่ามีน่าจะให้ดักกี้หมดเลย เผื่อวันใดวันหนึ่งเขากลับ
มันป้านหมดแหละ
มาเล่น
แล้วถามจริงอ่ะแล้วตัวมันมีอะไรอ่ะตัวมันก็อยู่อย่างนั้นอ่ะตัวมันแบบมันพอใจเป็นอย่างนั้นอ่ะมันคุยกับพี่ตลอดว่าพี่ผมไม่อิจฉาใคร ใครจะรวยก็รวยไปผม
เดี๋ยวแดมหายเหนื่อยแดมก็น่าจะกลับมามั้งแดมน้องพี่กึมอ่ะ
ใครจะรวยก็รวยไปผมไม่แคร์ ผมมีความสุขตรงนี้พอ
น่าจะอยากเล่นกับพี่กึมอยู่
มันโยนเงินทิ้งไปเป็นสิบสิบล้านนะพี่จะบอกให้
เห็นมีคนบอกว่าตำรวจอ่ะที่ชื่อวันทองอ่ะที่เขาจะ
ทองสองใจนะบอกก่อน
อะ
ตอนมันเคยบอกพี่เองว่ามันอ่ะเวลามันพูดกับพี่มันก็เป็นอีกคนนึงคือ
ไอ้โฮปไอ้คนที่เป็นพี่มึงอ่ะเขาเล่นเก่งปะ
มันไม่ได้เหมือนในเกมหรอกเว้ยเอาจริงๆนอกเกมอ่ะ
ที่เขาเคยมาสมัครแก๊งอ่ะ
มันเคยพูดแม้กระทั่งว่าแบบใครจะรวยก็รวยไปพี่ผมยินใครรวยวะ
เออชื่อเรียวหรือชื่ออะไรสักอย่าง
ใครรวยอะผมยินดีด้วย ใครรวยอะผมยินดีด้วยครับผมไม่อิจฉาใครหรอกพี่ผมมีความสุขแค่นี้ผมก็พอใจแล้ว
เดี๋ยวผมมาเอาไปซ้อมก่อน
แต่แบบถ้าเขาดันใครแล้วอะ ทุกคนนั้นควรเก็บโอกาสตรงนั้นให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย จริงๆพี่คุยกับมันเมื่อตอนบ่ายมันยังไม่นอนเลยยังนั่งเล่นเกมอยู่เลยแล้วไม่ stream ด้วยนะ
เขาเพิ่งมาคุยเมื่อไม่กี่วันนี้เอง
ใครวะ
คนที่เป็นพี่ไอโฮปอะพี่เพิ่งมาคุยกับพี่ตอสเมื่อไม่กี่วันนี้เอง
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
เห็นมีหลายอาวุธอยู่ใช่ปะพี่มึงใช่ไหมคนนั้นที่มีหลายหลายอาวุธอะเออ
อยากให้คนดูตอสกลับมาคนดูตอสมันกลับมาแล้ว
เป็นไงแล้วมึงว่าคิดว่าเป็นไงคนนั้นอะปืนเล่นดีไหม อายุเท่าไหร่
เช็คเหรอ
อ๋อเออลองเอามาคุยเดี๋ยวมีเบอร์ปะเรียกมาคุยที่แลนด์ให้หน่อย
เดี๋ยวนี้5,000แล้วก็โอเคแล้วดีแล้ว
ชิบหายพี่มึงจริงไหมเนี่ย
เริ่มกลับมาแล้วกลับมาดีแล้วกลับมีทรงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคโอเค อ๋อโอเคโอเคอ่าโอเคได้ได้ได้
พวกดังนั้นนะพวกมึงอ่ะต้อง ก็ต้องแบบ รักไอ้ตอสเนี่ย
สองสล็อต
รักไอ้
สองสล็อตปืนถ้าอยากได้จริงต้องเอาปืนหมดเลยพี่เปา
รักมันรั กมันเยอะๆแบบ
อ่าต้องรอหน่อย
สนับสนุนมันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเหนื่อยมากนะความเหนื่อยของมันอ่ะควรได้รับทุกคนได้รับอะไรที่มากกว่านี้นะอันนี้พี่พูดตรงๆครับว่าไงเมิก
ไอ้ขวดมึงหายแคสยังฮะฮะครับพี่
ว่าไงมึงว่าไงสองสามร้อยอะไร
เล่นได้นิดนึงพี่ แต่เมื่อกี้ผมแคสไปสองรอบ
ผมบอกว่าสองสล็อตเนี่ยต้องเอาปืนล้วนจะได้ไม่เหนื่อย
เอาปืนอยู่แล้วครับ fix มาแล้วครับคำสั่งแล้วครับมีคำสั่งมาแล้วครับว่า fix มาแล้วว่าปืนล้วนว่าปืนล้วนคนดู
ใช่
peak สุดก็ตอนแท็กซี่อ่ะใช่ครับ
ก็คิดถึงพี่ยกว่ะ
คือ peak สุดแต่เป็นหมื่นอยู่แล้วตอนแท็กซี่อ่ะพี่เปาก็อันนี้ส่งไปด้วย2,500นึกออกปะกูก็เมื่อก่อนกูก็2,500อีพี่ยกเมื่อไหร่มันจะกลับมาวะ
พี่ยกบอกว่าหลังสงกรานต์พี่ ลูกเขาจะสามารถชงนมกินเองได้เขาว่างั้น
เขาเป็นคนที่เข้ากับคนเยอะใช่
ข้าวขายบ้างมีข้าวขายบอ
ไอ้เกอร์ไอ้ไทเกอร์
เมื่อก่อนมันเป็นช่วงโควิดด้วยเว้ย
พี่
มึงตีปืนติดบ้างหรือยังวะ
เมื่อก่อนเป็นช่วง
ไอ้ไฟมันขึ้นไปถึงบวก3ละ
เมื่อก่อนมันช่วงโควิดด้วยช่วงอะไรด้วยคนดูเลยเยอะก็เป็นเรื่องปกติเมื่อก่อน FiveM มันบูมด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็หลายอย่าง
พี่ผม 135 ทีผม ยังไม่ติดเลยครับบวกหนึ่งอะ
อ้าวมึงซวยเลยฮะ
อะแชทมึง
จนคนดูบอกว่ามึงรอกาชาเถอะน้อ
ก็รู้ว่า มีอะไรเปลี่ยนไปอะใช่ปะล่ะ
ง โดนโอ้โห
เออ
เยอะอะ
ได้ตีบ้างไหม
คนบางคนก็เลิกดูเพราะดราม่าถูกปะล่ะ
เพิ่งตีไปล่าสุด
เมื่อก่อนโควิดคนว่างก็อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณ2 วันเองพี่ พักจากการเปิดแก๊งก่อนช่วงนี้
อ๋อ
ใช่ครับคนดูเขาก็โตเขาก็บางทีเขาก็เบื่อ FiveM นะเว้ยเอาจริง
ครับ ใครไว้ฟอสเหรอ
กูเบื่อไหมกูก็เบื่อครับ มันคืองานครับ กูเหนื่อยไหมกูก็เหนื่อยครับ กูทำอะไรมาบ้างอ่ะวันนี้พวกมึงก็ไปย้อนดูเองแล้วกัน ถูกปะล่ะ กูก็เหนื่อยครับ แต่มึงต้องอดทนให้กำลังใจซึ่งกันแล้วกันอ่ะ คนดูก็เบื่อครับแล้วมึงคิดว่าสตรีมเมอร์จะไม่เบื่อเหรอ พี่ถึงบอกว่าคนดูมันไม่โง่ไอ้เหี้ยคนดูฉลาด คนดูดูออกทั้งหมดนั่นแหละเอาจริงๆใช่พี่ถึงพยายามแบบ หาคอนเทนต์มาเล่นกับน้องๆหาคอนเทนต์มาเล่นอะไรกันอย่างเงี้ย
อยู่นี่มีอะไรบ้าง
ไม่อยากให้แบบยืนเหม่อรอ airdrop อะไรอย่างเงี้ยหา
ตัวเดียวเลยปากหลามมันเดียว
commu แหย่นู่นแหย่นี่เล่นนู่นเล่นนี่ไปเรื่อย เล่น story ไปเรื่อยเปื่อยเหมือนที่พี่แบบคิดสดอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวเหรอตอนนี้อยู่เอฟด้วยเหรอ
เอาจริงๆผมมารู้จักตอนพระแท็กซี่เหรอ
ไม่มีว่ะรถ
อ๋อเหรอใช่ครับมีดราม่าก็ไม่อยากดูครับอย่างพี่อย่างเงี้ยพี่ก็โดนโจมตีเขาไม่สนับสนุนเขาไม่แบบ
เออน้องชาย
I have เข้าไปสนับสนุนเกมเถื่อนอย่างพี่ก็โดนโจมตีเยอะคือมันเข้าไม่ได้แล้วมันก็หาเรื่องแซะพี่ไงพี่ก็โดนเยอะ แต่ว่าแบบพี่ก็ไม่ได้แคร์อะไร ถ้าเป็นควยอะไรอะ <laughs> ถูกต้องไหม ใช่ครับ ดังนั้นนะพี่ก็จะบอกว่ารักน้องมันเยอะๆไอ้ตอนเยอะๆมันทำเพื่อคนอื่นมาเยอะแล้วให้มันพี่อยากให้มันได้รับอะไรที่มันแบบกลับคืนมาบ้างอะไรประมาณเนี้ย
บอร์ดกับ CPU ใหม่อะพี่ไม่รู้ว่ามันแรงเกินหรือเปล่า
โอ้โห